กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่The South Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Fate Grand Order แล้วก็รายการแนะนำ Servant นะครับ Servant ที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Elizabeth Báthory ในเวอร์ชันฮาโลวีนนั่นเอง Elizabeth Báthory ในเวอร์ชันฮาโลวีนเนี่ยเป็นตัว Servant ที่ เป็น class caster นะครับ ตัวเธอโผล่มาตั้งแต่ตัวฮาโลวีนปีแรกเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากการอัปเกรดตัว skill แล้ว ตัวเธอทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกเลยที่เรามาทำความรู้จักกับตัวเธอกันก่อนก็คือตัวเธอเป็นตัว Servant ฟรีนะครับ ได้จากกิจกรรมแล้วก็ได้แบบตัวโฮกุ5เลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำตัว quest ของตัว Elizabeth Báthory ก็สามารถไปทำเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ตัวเธอแบบถาวรได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว skill ของตัวเธอกันก่อนนะครับ skill แรกของตัวเอลี่ก็คือ Innocent Monster Rank EX ตัว skill นี้คล้ายๆกับตัว skill ของตัว ฮานเอเดเซนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมีการแจกดาวให้ทุกๆ turn turn ละ 6 ดวง แล้วก็ถ้าเราอัพไปสูงสุดมันก็จะได้ 12 ดวงเนาะ มีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ heal เป็นการ heal แบบทันทีนะครับ ไม่ใช่การ heal แบบ turn ตัว cooldown ของ skill นี้มาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 7 turn เมื่ออัพจนเต็มจะเหลือแค่ 5 turn นะครับ ถามว่าตัว skill นี้ตัวเอลี่ฮาโลวีนใช้ไหม ตอบเลยว่าแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ มาถึงตัว skill ที่2นะครับ skill นี้เป็น skill หากินเลยนะครับ ก็คือ Mana Burst Pumpkin Rank A ตัว skill นี้จะทำให้ตัวเอลี่เพิ่มBuster Card เป็นระยะเวลา1 turn เนาะ ซึ่งอันนี้เอาไว้ใช้กับโฮกุนะครับ โดยการเพิ่ม Buster Card นี้มันจะสตาร์ทเริ่มต้นที่ 25% และไปสูงสุดที่ 45% นะครับ cooldown start เริ่มต้นที่ 7 turn เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น 5 turn นะครับ ผลเพิ่ม Buster Card อยู่แค่ turn เดียวนะ แล้วก็มีผลในการทำให้ศัตรูทั้งหมดติดสถานะไหม้เป็น ระยะเวลา 10 turn เนาะ ซึ่งผลไหม้เนี่ยทำ damage 300 ทุกๆ turn นะ เอาละมาดู skill ถัดมา skill ถัดมาตัว Performance Continuation Rank A เนาะ ตัว skill นี้มันก็คือ skill Gust ดีๆนี่แหละ ผลของ Gust อยู่ 1 ครั้งแล้วก็ ใช้ได้ภายใน 5 turn นะครับ แล้วก็มีการ gain ดาวให้ 8 ดวงด้วย ตัว skill นี้มันสตาร์ทเริ่มต้นที่ HP 1000 เนาะ ถ้าเกิดเราอัพจนเต็มจะกลายเป็น HP 2500 ส่วน cooldown ก็เป็น skill ที่ค่อนข้าง cooldown นานมาก คือสตาร์ทเริ่มต้นที่ 9 turn เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น 7 turn เนาะ แต่ว่าตัว skill นี้เองก็ยังมีการอัปเกรดนะครับ การอัปเกรดเนี่ยเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย มันจะเปลี่ยน แล้วก็เพิ่มเติมดังนี้เนาะ อย่างแรกเลยตัวการฟื้นจากสถานะโดนน็อกเนี่ย มันเท่าเดิม อย่างที่ 2 ก็คือจะเพิ่มเกรดให้โดยสตาร์ทเริ่มต้นที่ 20%แล้วก็เพิ่ม 1% ต่อเลเวลจนกลายเป็น 30% ที่เลเวล 10 เนาะ แล้วก็มีการเพิ่มความรุนแรงของการติดสถานะไหม้ด้วยนะครับ ซึ่งการเพิ่มความรุนแรงของสถานะไหม้เนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นที่ 50%แล้วก็เพิ่ม 5%ต่อเลเวลจนกลายเป็น 100%ที่เลเวล 10 เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังให้ดาว 8 ดวงเช่นเดียวกันนะครับ ตัว cooldown ของ skill นี้มันเริ่มต้นที่ 9 turn แล้วก็ไม่มีการลดใดๆนะ ซึ่งอันนี้มันเป็นตัว skill ที่เอาไว้ใช้สำหรับเติมเกจก่อนการใช้โฮกุเนาะ ซึ่งมันทำให้ตัวเอลี่ในเวอร์ชันนี้สามารถเปิดเกมเร็วได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของโฮกุกันบ้าง โฮกุของเอลี่ในเวอร์ชันนี้มันคล้ายๆกับตัวของแลนเซอร์เลยเนาะ โดยตัวโฮกุเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีโดยไม่สนพลังป้องกัน ซึ่งก็หมายความว่าถ้าศัตรูใส่เพิ่มพลังป้องกันมา มันไม่มีผลนะ แล้วก็ยังมีสถานะคำสาปให้เป็นระยะเวลา3 turn ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้อันที่จริงอ่ะผมว่ามันควรจะเป็นไหม้มากกว่าคำสาปเนาะ แต่ในเมื่อมันเป็นคำสาป เพราะฉะนั้นมันก็จึงดูไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่เนาะ โอเค เรามาดูหน้าที่หลักๆของตัวเธอเลย ตัวเอลี่เวอร์ชันนี้มันมีหน้าที่ในการกวาดพื้นที่เนาะ อาจจะใช้ในการกวาดพื้นที่ wave 1หรือ wave 2ก็ได้ ซึ่งมันใช้ง่ายๆแค่เอาตัว Kaleidoscope มาใช้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู skill ประจำตัวของตัวเอลี่ในเวอร์ชันนี้กันบ้างนะครับ skill ประจำตัวของตัวเธอเนี่ยมีอยู่2 skill skill แรกก็คือ Territory Creation Rank B ซึ่งเป็น skill ประจำตัวของตัวร่างก่อนเนาะ ซึ่งมันเพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card แล้วก็ตัว Item Construction Rank A ซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการ debuff ศัตรูให้สำเร็จเนาะ ซึ่งอันนี้ก็มีแค่ทำให้สถานะติดไหม้แล้วก็พวก debuff อะไรต่างๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัว Advanced Skill กันบ้าง Advanced Skill ที่สำคัญของตัวเอลี่ในเวอร์ชันนี้ก็คือตัว skill 2เนาะ เพราะว่าตัวเธอเป็นตัวที่ใช้โฮกุ ส่วน Advanced Skill 1 กับตัว skill 3 ให้ละไว้เนาะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูหน้าการ์ดกันบ้าง เอลี่ในเวอร์ชันนี้จะมีหน้าการ์ดเป็น Quick 1 Art 3 แล้วก็ Buster 1 เนาะ อัตราการเก็บเกจของร่างนี้จัดว่าค่อนข้างแย่นะครับ แม้ว่าจะมี Art Card ถึง 3 ใบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าตัว CE ที่จะใช้คืออะไร ตัว CE ที่ใช้ควรจะเป็น CE ที่เพิ่ม damage โฮกุเนาะ จริงๆ ใบอื่นก็มีอีกค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ทีนี้ผมจะใช้ควบคู่กับจอกดำ ใบอื่นมีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกเลยตัว Aerial Dive ก็ใช้ได้ Hero Ellie ก็เป็นใบที่ใช้ได้เช่นเดียวกัน ตัว Golden อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามีเกรดเริ่มต้นให้ 50% เราลองคิดดูนะครับ 50% และชาร์จเกจได้อีก 30% บวกกับ Advanced Skill อีก 20% มันเท่ากับ 100 แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัว Support เรื่องการเติมเกจเลยเนาะ ตัว Halloween Princess เองก็เป็นตัวที่น่าสนใจเนาะ แต่ถ้าอยากให้แรงสุดก็ต้องเป็นตัวจอกดำ แต่ตัวนี้มันไม่ได้โฮกุแรงอะไรขนาดนั้น โอเค แล้วใบอื่นที่ใช้ได้อีกก็คือ Kaleidoscope เนาะ Kaleidoscope เนี่ยจะใช้เวลาเราขี้เกียจแล้วก็ศัตรูเลือดไม่เยอะมาก ซึ่งอันเนี้ยแค่ skill 3ไม่ต้อง up level เลย แค่เราใส่ Kaleidoscope แล้วก็กด skill 3เท่านั้นแหละ เราสามารถโฮกุได้แล้ว อันนี้มันเป็นข้อดีของตัวละครตัวนี้เลยเนาะ โอเค เรามาดู support กันบ้าง support ที่ใช้ได้จริงๆแล้วมันไม่ใช่แคสเตเลียเนาะ มันเป็นเวเวอร์ก็ได้ จริงๆแคสเตเลียมัน support ได้นะ แต่ว่าแคสเตเลียจะเน้นไปที่ art card มากกว่า ส่วนตัวที่ทำงานได้ดีมากก็จะมี ทามโมวิชครับ หลักๆที่จะใช้ก็คือทุก skill อย่างแรกเลย skill แรกเติมเกจได้ถึง 50% skill 2 skill นี้เป็น skill ที่ทำให้โจมตีศัตรูประเภทมนุษย์ได้แรงขึ้น และก็ humanoid ได้แรงขึ้นเนาะ นอกจากนั้นก็จะมีการดูดดาวไปที่ Buster Card ด้วย และก็ skill 3 ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Buster Card อันนี้ค่อนข้างสำคัญเนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่ boost ตัว Buster Card ได้ดี โดยเฉพาะตัวที่ใช้โฮกุเป็น Buster Card ด้วยก็ควรจะอัพตัว skill 3มาด้วยเนาะ อันนี้มันมาตัวนี้ผมได้จากการยืมชาวบ้านเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูเลยนะครับว่า damage ที่ได้จากการใส่จอกดำมันประมาณเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆ ขอบอกไว้ก่อนตอนนี้ตรงนี้เลยนะครับว่าตัวเอลี่ฮาโลวีนเนี่ยตัวโฮกุมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องพยายามไป boost ตัวโฮกุให้มันมากขนาดนั้น เราเน้นไปที่การกวาดพื้นที่ใน wave แรกกับ wave 2ก็พอนะครับ
それでは参りますよ。ご一同。
มาถึงเติมเกจเลยนะครับ
つまんない連中だな。
อันนี้เดี๋ยวผมจะใช้เมจเจดกวาดไป2 wave เนาะ
芸はダメですよ。
ตรงนี้ถ้าเราอัพตัว skill 3ของตัวเอลี่มาเต็มเนี่ย เรา ไม่ต้องใช้ตัว skill ของตัวเวเวอร์ช่วยเลยเนาะ
特別、ええ、
期待に応えるわ。
許します。屍の鏡、暗黒の扉、扉と恐怖をここへ。アンフーネブタジュセル。
ใน wave ถัดมาเดี๋ยวจะใช้
ファラオの意向をここに。
เมจเจดกวาดอีก wave
アヌビス、ええ、
いっちゃう？
許します。
กรณีที่เราหาตัว support ตัวเอลี่ไม่ได้
屍の鏡、
มันยังมีตัวเฉินกงและก็ตัว
暗黒の扉、恐怖。
ของเชคสเปียร์อยู่นะครับ
アンフーネブタジュセル。
กวาดไป ทีนี้ก็ได้2 wave แล้วเนาะ แล้ว wave สุดท้ายเดี๋ยวผมจะให้ตัวเอลี่เป็นคนจัดการ ทำการสลับตัวเลย
日向の匂い、火薬の匂い。
เพิ่ม อันนี้สิ่งแรกเลยที่เราควรรู้คือเจ้าพวกนี้มันเป็นมนุษย์หมด เพราะงั้นมันจะได้รับผลจากตัวของ skill ของทามาโมวิชด้วยเนาะ
好き放題扱ってあげましょう。
ทีนี้เราจะเห็นว่าเมื่อกี้เราชาร์จเกตไปแล้ว เพิ่ม Buster Card นะครับ
お参 りしていきます。
แล้วก็ เดี๋ยวลองกดดูนะ
真っ赤なゼリーを分けてあげる。
อันนี้ผมอัพเลเวลมาหน่อยหนึ่งก็จะได้ประมาณ 23 เนาะ มันจะเพิ่มเกรดให้เราอีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ boost ของ Buster Card
夜を待つ ものでしょ。
ตรงนี้เราจะเห็นว่าอีกฝ่ายติดไหมเนาะ ซึ่งมันก็ช่วยทำ damage ได้เล็กน้อย เล็กน้อยที่ผมว่าคือเล็กน้อยจริงๆนะ ปิดท้ายด้วยเพิ่มพลังโจมตีเนาะ แล้วก็ใช้โฮกุ
メインディッシュね、いっちゃう？ <laughs>
อันนี้คือน่าจะแรงที่สุดเท่าที่ตัวผมจะทำได้แล้วนะ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ต้องไปเน้นที่ damage มาก
とっておきのスペシャルコラボよ。ウサギみたいに飛び跳ねてね。
เพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้โฮกุแรงอะไรขนาดนั้น
Bathory Halloween LJ。
เหมาะที่จะจัดการพวกลูกน้องมากกว่าที่จะเอามาจัดการพวกตัวใหญ่ๆเนาะ ก็โดนไปตัวละ300,000เนาะ ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นนะ
楽しかったわ。
ลอง boost ขนาดนี้เนี่ย
かぼちゃの豚ども、ありがとう。
ขึ้นไปหลายล้านแล้วนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวเอลี่ตัวเนี้ยมันไม่ได้โจมตีอะไรรุนแรงไง เพราะงั้นมันจึงได้ละราวๆนี้แหละ ถ้าเกิดเราใส่จอกดำเนาะ ถ้าเป็นตัว CE ประจำอีเวนต์ก็แรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แต่ด้วยความที่ว่าพวกอีเวนต์ศัตรูมันมักจะเลือดเยอะ เพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้การแนะนำตัวสแวนตัว Elizabeth Báthory เวอร์ชันฮาโลวีนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามการแนะนำตัวสแวนใหม่ๆทางช่องนี้เนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ